ดีใจเหลือเกินเลยนะครับเนี่ยทางเจ้าคณะอำเภอก็ได้ส่งพระหนุ่มไฟแรงมาอยู่ที่วัดดอนขนุนนี่แหละครับ
อืม อ้าวโยมข้างหน้ามีมีคนนะเออจอดรับจอดรับนะสงสารเขา
โอ้ยผมว่าไม่ไหวแล้วนะครับหลวงพี่มันเต็มแล้วมันจะเบียดกันนะครับเนี่ย
โธ่ รถเบนซ์ออกอย่างกว้างโยมเอออย่าใจแคบสิ มามาขึ้นมาโยมเออเจริญเจริญเอาเอาคนที่มีค่ามีของมานั่งในกัน เออ แม้ไอ้บุญกุศลมันเห็นกันชาตินี้นะโยมนะ ดูหน้าโยมส่งเลยแม้อิ่มบุญบานเป็นขนมเบื้องเชียว
อย่างนี้อิ่มแล้วหลวงพี่
อ้าว ทำเป็นเต้าหู้ยี้ไปเลยแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้โหโอ้หมู
หมูมันจะกัดหูฉันแล้ว
โอ้ย เน่เน่ยายเจ๊ปากแดงแกแกแกลงไปนั่งข้างหลังเถอะไปเออมานั่งเบียดพระกันอยู่นั่นแหละพระก็นั่งเบียดคนขับ
เออ
ขับไม่ถนัด
ไปไปไป อุ้ย
ไม่
ไม่รู้เรื่องเลยโยมจับผิดแล้ว
เอ้ยนี่เอา
อยู่นี่
เหม็นตดโอ้ยใครตดมาวะเนี่ยเฮ้ยใครไปกินหมาเน่ามาเปล่าเนี่ยไอ้อ้วน
เปิดประตูเลยอ้วนเปิดเร็ว เปิด
ลงมาเลย
อย่าให้เบาะเลอะนะ
เร็วๆว่าขี้ดีกว่ายังเห็นน้ำเห็นเนื้อบ้างไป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 นั่งข้างหลังเลยโอ้ยเชิญเชิญ
จะหมดโลก
ให้ยก ยก
ยกทำไม
ยก ถอยไป
ไอ้นี่ถอยไป
ถอยทำไมว่าไม่ถอย
อ่าหลีกหลีกหน่อยพระมาหลีกทางให้พระด้วยหลีกทางให้พระหน่อย
ว่าบอกให้นะอาม่าว่าเสียไม่ได้ฉีดยาฟองมะเร็งด้วย
เออ
ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วเน่ากล่องถึงที่ฝังอ่ะ
ก็ข้าก็เหมือนกันถ้าเบื่อข้าไปแต่งงานไม่ทันของข้าก็เน่าเหมือนกัน
ว้ายจะแต่งงานเหรอ
เออ
ไหนถอกหมวกเซ
ไม่ถอดเว้ย
ถอกหมวก
ไม่ถอด
ว่าจะรู้สิว่าบงหัวเรือมีงูกี่ตัว
อ่าหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยพระมา
อีบ้า
หลีกทางนิดนึงญาติโยม
ไปเลยดีกว่า
ข้าจะไปแต่งงานไป
ว่าก็ไม่ยอมมึงกังนะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ต้องไปกันเลยฮะงั้นอ่ะ
ข้าก็ไม่ยอมเอง
หลีกไป
ไปแล้วท่าน
หยุดก่อนโยมโยมหยุดกันก่อน
ไม่ต้องมาห้ามหรอกหลวงพี่
ว่าก็ไม่ยอมเหมือนกัน
นี่อาตมาไม่ได้มาห้ามโยมทั้งสองให้ฟัดกันนะ เพราะโถเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่น่าจะสามัคคีกันเลย อืม ยังไงยังไงเราก็เป็นคนไทย เชื้อสายจีนด้วยกัน เอาอย่าไปยอมกันนะเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม <laughs> อ๋อไองานใหญ่ๆอย่างนี้นะให้มันพังพินาศบนสะพานนี้เลย แต่ก่อนที่โยมทั้งสองจะฟัดกันเนี่ย ขอทางอาตมาสักหน่อยได้ไหมไก่เพลแล้ว
โอเค
อ้าวขบวนงานศพไหนลองชิดซ้ายราวสะพานหน่อยสิ เออ เอาเจ้าบ่าว ไม่อายเขาหรือไงฮะ ขบวนเขาชิดซ้ายราวสะพานไอ้ขบวนเราก็ทำได้ชิดซ้ายราวสะพานหน่อยชิดหน่อยเอ้า มายืนทำไมล่ะโยมรีบไปแต่งเมียไม่ใช่เหรอ เอาโยม นำศพแม่ไปทำตามประเพณีนะ อืม เอา มายืนทำไมไม่กลับวัดหรือไง อืมปากห้อยเต็มสะพานเลยนะโยม
โอ้ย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  โอ้ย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